สวัสดีนะครับผม โอ้โห สุดยอด มันจะเป็นฟอร์มูล่าวันนะครับ
นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกหน้ายาวเปล่า
สุดยอดนะครับคันนี้ มาโชว์ด้วยนะครับ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆนะครับผม ทางด้านหลังก็เพลงดังหน่อยนะครับ โอ้โห เฮ้ย ยาวมาก เทียบกับรถสไลด์แล้วนะครับ นี่ โอ้ยาวแท้วะ ลงแล้วนะครับผม ใหญ่มากกี่เมตรนะพี่ ไม่รู้ โอ้ ยาวมาก นี่นะครับ เดี๋ยวตอนเราลงนะครับผม เพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับผม โอ้โห ยาวจัด ปกติเราจะเห็นแค่ในสนามนะครับ ขนาดรถสไลด์นี่ยัง
สายทำหากิน เจไก่ครับ
ถ้ามีโอกาสได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ฟังนะครับเรียกว่า ไม่ธรรมดานะครับคันนี้ โอ้โห เรียกว่าคนมาถ่ายรูปเต็มเลยนะครับเนี่ย
ตอนนี้ก็เจอพี่ครับสายทำมาหากินผมเจออยู่
สวัสดีครับ นี่นะครับค่อยๆเอาลงนะครับผม เป็นบุญตาอะไรเหลือเกินได้เจอ เบส เทอร์โบยำ ไม่รู้ว่าเขาเรียกรถอะไรนะครับผม แต่รู้ว่าสุดมาก ค่อยๆลงนะครับ
สาม
คานสามไม่ใช่ ค่อยๆลงนะครับผมนี่ ก็ เป็นงานนะครับงานที่อยุธยานะครับวัดจระเข้ไร่นะครับผม เครื่องนี้เขาเอาผ้าคลุมมานะครับไม่ได้เห็นเลย เดี๋ยวเขา
ไตตัสใช้ไตตัสด้วยพี่
มีในตัดด้วย
ว้าว
สุดยอด
อันนี้เวลาออกแล้วไฟลุกอะพี่
จริงหรือเปล่าพี่
ฟอร์มูล่า
ฮะ ใหญ่ครับยาวด้วย โอ้
ออกแล้วไฟลุกได้พี่ สีชมพูอ่ะ อันไหน สีชมพูตรงนู้นคานสาม อันนั้นก็เรียกหน้ายาว คานสามหน้ายาว มันเหมือนกันไหมจะดูครับว่าเขาจะแกะหรือเปล่า
น่าจะแกะนะพี่ผมว่าน่าจะแกะ มีน็อตด้วยไม่ใช่น็อตขันนะครับน็อต ที่จะใช้กับรถแข่งนะครับผม โอ้ นี่นะเพราะ รถมันใหญ่นะครับ
ลงคนเดียวลงคนเดียววะเนี่ย ผมมาช่วยเฉยๆ
โอ้ อ๋อ
แค่ผ่านมาช่วย
ครับ สุดยอด โอ้แกะเครื่องแล้วนะครับผม โอ้ โอ้โหเทอร์โบแล้วหม้อข้าว สุดยอด
ใหญ่มากครับหอยใหญ่ครับหอยใหญ่ ไม่ใช่หอยตัวเดียวด้วย
สองลูกนะครับผม
พอคนเห็นภาพโพสต์ปุ๊บถามทันทีเลย
โอ้โห นี่ครับน็อต เฮ้ย นี่นะครับเครื่องยนต์ของเขาครับ เดี๋ยวสเปคเครื่องยนต์นะครับ พันเท่าไหร่นะพี่เมื่อกี้พี่เขาบอก 3,000 ซีซี 3,000 ซีซีนะครับ ไปไหนพี่ 3,000 ซีซีเท่าไหร่พี่ร้อย
เครื่อง3,000
เครื่อง 3,000 120 แรงม้าเอ้ย
1,200แรงม้า
1,200 แรงม้าไปลดแรงม้าเขาอีกผม
เบสเทอร์โบยักษ์ครับนี่
พัน เธอ
อันนี้ผมอธิบายก็คืออันนี้ชื่อคนขับ
อันนี้ชื่อคนขับใช่ไหมพี่
ใช่
เบสเทอร์โบยำนะครับแล้วก็อันนี้เป็น
แหละ แก๊งเขาแก๊งทีมชบา
แก๊ง ชบาทีมชบานะครับ
เจ้าของรถก็คือ All in One
ออยวันนี่คือ
มหาชัย เจ้าของรถ
เจ้าของรถอ๋อนี่นะครับตามนี้ความยาวนะครับเท่าไหร่นะพี่
ในทุน เจ้าของรถ 7 เมตรครับ
ความยาวตั้งแต่หัวจดท้ายนะครับ
ความยาว7เมตร
7 เมตรนะครับผม
เทอร์โบลูกละ100,000เทอร์โบสั่งตรงมาจากอเมริกา
เทอร์โบลูกเท่าไหร่นะพี่ไปดูพักไปดูฝั่งนี้หน่อยเทอร์โบลูกละแสน
100,000
เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือลูกนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเทอร์โบลูกนี้ลูกละ100,000
100,000แล้วก็นี่อีกลูกใช่ไหมพี่
อันนี้ไทยผลิต
อ๋อนี่ไทยผลิต
ไทยโมให้
ไทยโมให้2ลูกนะครับแต่ลูกบนลูกละแสน เป็นเครื่องยนต์ของอะไรพี่
ดีแม็กครับดีแม็ก 3,000นี่แหละครับ
D-Max 3,000 แต่ว่าเอามาปรับ
เอามาทำปรับเซตให้มันเข้ากับรถแล้วก็ขยับซีซีขึ้นไป
รถขยับซีซีนะครับเขาเรียกรถอะไรนะพี่
รถ แด็กเตอร์
แด็กเตอร์นะครับผมแด็กเตอร์หน้ายาว
หน้ายาวแด็กเตอร์หน้ายาว ครับ
ไม่ใช่แท็กนะครับแด็กเตอร์หน้ายาวนะครับผม
หน้ายาว
ก็ความยาวตั้งแต่หัวจด
ตามงาน Souped Up
แต่ว่าคันนี้ใครแข่งอยู่
แข่งอยู่ครับ
ไปแข่งที่ไหนมานะพี่
งาน Souped Up
ซูมอัพ
งาน Souped Up มันจะ
ซูมอัพ
เป็นงาน drag งานรถ drag ที่402เมตร แข่ง 402เมตรกัน
อ๋อ
ปีหนึ่งแข่งหนึ่งครั้ง
402 เมตรกี่วินะพี่
ตัวนี้อยู่ประมาณ6วิ
6 วิ
ไป
6 วินะครับผม6 วิ400 เมตร6 วิ มันมีถังน้ำมันอะไรด้วยพี่ตรงนี้
ตัวนี้เป็นถังเนตัสครับเนตัสไดออกไซด์
ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นถังเนตัสไดออกไซด์ ครับผม
ไนตัสอยู่ตรงนี้
เนตัสอยู่นี่ครับมีเนตัส
อ๋อ
ครับผม
นี่นะครับผมเคยไปแข่งนอกไหมพี่
ไม่ได้ไปครับตอนนี้ไม่ได้ไปข้างนอกใช่ครับแข่งกันในไทยสนุกสนุก
แข่งในไทยเฉย อ๋อ ครับ มันเป็นอันนี้ชื่อเจ้าของ
เอายิงวัน
อันนี้คือคนขับ
ต้นขับครับ
เบสเทอร์โบยามอันนี้คือ
แก๊งเขา
แก๊งนะครับผม คันนี้จอดอยู่ที่ไหนนะพี่
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครนะครับ
ไปชมกันได้
ครับเข้าไปชมได้อนุญาตให้เข้าชมไหมพี่
อะไรนะ
อนุญาตให้เข้าไปชมได้ไหม
ได้ครับได้ครับไปชมได้เลย
ที่จอดที่จังหวัดอะไรสมุทรสาคร
จอดสมุทรสาครนี่ที่เต็นท์รถเลย All in One มาใช่
อ๋อเต็นท์รถออยน์วันเลยนะครับอำเภออะไรครับพี่
ถ้า อำเภอเมืองครับอยู่ที่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเต็นท์รถ
ถ้าอยากเห็นเวลาวิ่งก็ต้องไปดูงาน
ครับ
Souped Up ก็จะมีแบบว่าเข้าไปที่สนามคลองห้า
นี่นะครับ ครับผม
จะจัดกันอยู่ประจำทุกปีปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้ง
ปีหนึ่งครั้ง
แจ๋วนะครับ
เราจะเห็นผลงานกัน
นี่คือข้อมูลของรถคันนี้นะครับผมราคารวมเท่าไหร่พี่บอกคร่าวๆได้ไหม
ก็มันถ้ายังเป็นอธิบายยากครับมันอยู่ที่ว่ามันการไล่
เรบายากทำเยอะ อ๋อ
ไล่จบเร็วก็เร็วอะครับมันก็ไม่แพง
นี่นะครับ โอเค
อ่า
ก็ราคาก็บอกไม่ได้นะเพราะว่ามันทำหลายอย่าง
ราคา หลัก ล้านครับผม
<laughs> หลักล้านใช่ไหมพี่หลักล้านรถแข่งนะครับมันเป็นรถแข่งในสนามนะครับผม
หลักล้าน
นี่นะครับข้อมูลของรถคันนี้นะครับก็ได้จากฟังจากพี่เขาแล้วนะครับ เพิ่งเจอตัวเป็นๆนะครับผม นี่ภายในห้องเครื่องคนขับนะครับ อาจจะรู้ไม่ชัดนะเขายังไม่ได้แกะถุงนะครับผมนี่ ยอด เสียงเพลงก็ดังนะครับลั่นให้ปัดปุดปัดปุดปุด น่าจะประมาณ โอ้ ยางเริ่มแป๊บเลยมือโดนไม่ได้ โอ้โหเธอชอบตรงเทอร์โบนะครับผมเทอร์โบใหญ่มาก โอ้สุดยอดมาก โอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมรักไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ไหนก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ